สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เรานำเสนอเมนูสลัดทอดหรือสลัดชุบแป้งทอดนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนรสชาติทานผักสดมาเยอะแล้วก็เอาผักสดมาลองชุบแป้งทอดแล้วราดด้วยน้ำสลัดกัน เดี๋ยวไปดูส่วนผสมเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ อัตราส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงของเราวันนี้ อย่างแรกนี่เลยค่ะ สลัดนะคะ เราซื้อเป็นแบบมิกซ์สลัดมาก็ได้นะคะ หรือว่าชอบสลัดผักใบชนิดไหนก็ตามชอบนะคะ มีตัวหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แครอทหั่นฝอย ข้าวโพดอ่อน สำหรับแป้งชุบนะคะ ที่เราจะทอดก็มีแป้งสาลี อันนี้น้ำนะคะ เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ หรือจริงๆจะใส่น้ำแข็งเพิ่มไปก็ได้ แป้งข้าวโพด ผงฟู ไข่แดงไข่ไก่นะคะ แล้วก็วันนี้เราเพิ่มเนื้อสัตว์นิดนึงเป็นทางเลือกก็คือมีแฮมหั่นเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณผู้ชมชอบเบคอนก็ใส่เบคอน อันนี้น้ำสลัดที่เราจะราดวันนี้จะออกแนวเอเชียเอเชียหน่อย ก็คืออันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ถ้าเข้มข้นเกิน คิโคมันนะคะ พริกป่นญี่ปุ่น มายองเนส น้ำมันงา มิริน สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ food travel dot tv แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มอย่างอื่นเรามาทำแป้งชุบกันก่อนนะนะคะ ก็จะคล้ายๆกับแป้งเทมปุระนะคะ เราก็จะคนไข่แดงนะคะ แล้วก็เทลงไปในน้ำ น้ำเย็นจัดนะคะ น้ำเย็นจัดในที่นี้คือถ้าคุณผู้ชมมีน้ำแข็งอยู่ที่บ้านก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ เพราะต้องกันน้ำเย็นจริงๆ มันก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเวลาที่ใช้น้ำเย็นเนี่ย เวลาไปทอดแป้งมันก็จะฟูแตกๆๆๆออกมาเหมือนเวลาทอดเทมปุระนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาส่วนผสมของเหลวเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะร่อนของแห้งก็คือ ก่อนอื่นก็เอาแป้งสาลีนะคะ เอาแป้งข้าวโพดเทใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนรวมกันไปเลย แล้วก็ผงฟู แล้วเราก็จะร่อนลงไปในส่วนผสมของเหลวก็คือตัวน้ำกับไข่แดงนะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน คือคนให้พอเข้ากันนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ละลายมาก เพราะว่าเราเอายังเป็นเม็ดๆอยู่ เนี่ยนะคะ เอาซักอย่างนี้ก็พอละ แล้วเราไปชุบผักทอดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาชุบตัวผักเราทอดกันเลยนะคะ ก็น้ำมันก็ไฟกลางนะคะ รอให้ร้อน เราก็เอาผักเนี่ย เอาเป็นพวกผักใบก่อนนะคะ แล้วก็ คือมันจะแค่เคลือบๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้นั่นมาก แล้วก็ เราก็กลับด้านหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตักเสด็จใส่น้ำมันไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทอดผักใบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนทอดตรงตัวผักที่เป็นหน่อไม้ฝรั่งกับข้าวโพดกันค่ะ ค่ะเราทอดตัวผักใบของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทอดตัวพวกข้าวโพดหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะ เราจะทอดแครอทก่อนไหนๆก็นั่นแล้ว ที่เราเลือกวิธีชุบแป้งแบบคล้ายๆแบบเทมปุระมาเนี่ยเพราะว่าแป้งมันไม่หนามากนะคะ มันมันก็เหมือนกับมีมีเปลี่ยนรสสัมผัสแต่ว่ายังเป็นแป้งบางๆที่หุ้มอยู่ แครอทนี่เราเอาเป็นเหมือนเป็นแพรเลยแล้วกัน ก็จับขยุ่มขยุ่มนะคะ ให้อยู่รวมตัวกันแล้วเราก็เอาลงไปทอด ส่วนข้าวโพดเนี่ยจะใช้ทั้งอันเลยก็ได้หรือเราหั่นครึ่งสักนิดนึงจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะเนี่ยค่ะพอเสร็จเสร็จแป้งคอยช้อนออกด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไปเกาะ หมายถึงว่ามันจะมันจะไหม้เร็วแล้วมันก็จะไปเกาะกับของที่เราใส่ลงไปทอดใหม่ จริงๆก็เหมือนผักทอดเทมปุระอะค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงผักที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณผู้ชมชอบผักชนิดไหนก็ ลองเอาไปทำดูเหมือนกันก็ได้นะคะ นี่นะคะข้าวโพด ตัวหน่อไม้ฝรั่งก็เหมือนกันนะคะ ก็ จะใส่เป็นแผ่นหรือใส่เป็นทีละชิ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดจนหมดนี่แล้วไปทำน้ำสลัดกันค่ะ ค่ะเราจะมาทำน้ำสลัดสำหรับราดตัวผักชุบแป้งทอดของเรากันนะคะ ก็นี้จะเป็นลูกครึ่งผสมเอเชียหน่อย เพราะเราเอามายองเนสมาผสมกับเครื่องปรุงของเอเชียหน่อยหน่อยนะคะ ก็ เริ่มจากเอามายองเนสนะคะ ใส่ลงไป กัน เมเนสหรือมายองเนสเนี่ยนะคะ เราก็เอาใส่ลงไปแล้วก็ แต่ไม่ปิดกั้นนะคะสำหรับตัวน้ำสลัดเนี่ย ก็คือให้เป็นทางเลือกว่าถ้าชอบแบบไทยๆก็อาจจะทำคล้ายๆน้ำยำอย่างเงี้ยมาราดก็ก็ได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ นี้แค่ผสมผสมเข้าไปนะคะ ให้ให้ทุกอย่างมันเข้ากัน น้ำงาแล้วก็ คิโคมันนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะกลิ่นอายของเอเชียออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย แล้วก็มีมิรินค่ะ เราใส่มิรินเข้าไปด้วย ก็คือ เหมือนสาเกที่ใช้ปรุงอาหารนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันข้นไปนิดนึงเติมน้ำอุ่นน้ำเปล่าได้นะคะ นิดหน่อย แล้วก็ ชอบเผ็ดก็พริกป่นญี่ปุ่นเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีงา มีอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็จะ เนี่ยนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัว ผักสลัดชุบแป้งทอด สลัดทอดของเราวันนี้หรือสลัดชุบแป้งทอดนะคะ กับ น้ำสลัดสไตล์เอเชีย ตัวน้ำสลัดเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมชอบรสอะไรก็เติมได้นะคะ อย่างหวาน อย่างเค็ม อย่างเผ็ดเนี่ยก็ใส่เพิ่มได้อีกเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ตามใจชอบแล้ว แล้วก็เราก็เสิร์ฟแยกต่างหาก เพราะว่าของที่เราทอดกรอบมาถ้าเราใส่น้ำไปมันก็ถ้ายังไม่ทานเลยเนี่ยมันก็จะนิ่มได้นะคะ สุดท้ายเรามีแฮมค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เผื่อว่ามีกรอบๆแล้วมีนั่นแล้วเราอยากให้ มีเนื้อสัตว์หน่อย เราก็เอาแฮมมาใส่จะได้ช่วย เรื่องของ รสชาตินะคะ แล้วเราสัมผัสจากกรอบๆมาเจอนุ่มๆของเนื้อแฮม เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สลัดชุบแป้งทอดหรือสลัดทอดของเรานะคะ ในวันนี้สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ